สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับบริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง Modify Watch Company Limited นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับนาฬิกาวินเทจไขลานระดับตำนานนะครับ แล้วก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับนาฬิกาเรือนนี้อย่างถึงพริกถึงขิงนะครับ แล้วก็จะมีประวัติศาสตร์เกี่ยวกับผู้สร้างนาฬิกาแบรนด์นี้นะครับ นาฬิกาแบรนด์นี้นะครับมีชื่อว่า Ferdinand Berthoud Ferdinand Berthoud ในภาษาฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งเจ้าของแบรนด์คนแรกนะครับ ซึ่งเป็นนาฬิกาที่ยอดเยี่ยมนะครับ หรือมีชื่อย่อว่า FB นะครับ หรือ Ferdinand Berthoud นั่นเองนะครับ เป็นนาฬิกาที่ยอดเยี่ยมและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่สุดในวงการนาฬิกานะครับ ทั้งในเรื่องของดีไซน์ที่แหวกแนวจนทำให้ผู้เชี่ยวชาญด้านนาฬิกาต้องแบ่งแยกกัน ก่อนที่จะเริ่มต้นเกี่ยวกับประวัติศาสตร์กันสักหน่อยนะครับ เฟอร์ดินอง แบร์ตุสเกิดในรัฐเนอชาเตลนะครับ ปีคริสตศักราช 1727 นะครับ เขาเป็นทั้งนักวิทยาศาสตร์และนักประดิษฐ์นาฬิกา หลังจากที่ได้ชมศิลปะนี้เมื่ออายุแค่ 14 ปีนะครับ และเมื่อเขาอายุ 18 ปี เขาก็ย้ายไปที่ปารีสนะครับ ที่ฝรั่งเศสนะครับ และก็ทำงานต่อจนกลายเป็นปรมาจารย์ทางด้านศิลปะนี้นะครับ ต่อมาในปี 1752 นะครับ เฟอร์ดินอง แบร์ตุส ซึ่งขณะนั้นเขามีอายุแค่ 25 ปีนะครับ ได้ส่งนาฬิกาสมการที่คำนวณปีอธิกสุรทินนะครับ ไปยังกรมราชทัณฑ์บัณฑิตยสถานวิทยาศาสตร์แห่งฝรั่งเศสนะครับ ที่กสุรทินคืออะไรนะครับเล่าให้ฟังนะครับ ใน ระยะเวลา 4 ปีนะครับ จะมีเดือนหนึ่งนะครับที่เป็นเดือนกุมภานะครับที่จะมี 29 วันจะมี 1 ครั้งนะครับ ในรอบ 366 วันนะครับ ซึ่งต่างจากปีปกติที่มีแค่ 365 วันนะครับ แต่ปีอธิกสุรทินนั้นจะมี 29 วัน ซึ่งมี 4 ปีครั้งนะครับ นาฬิกาของเฟอร์ดินอง แบร์ตุสนั้นจะคำนวณในเรื่องปฏิทิน 4 ปีได้นะครับ ก็คืออัจฉริยะมากเลยนะในยุคนั้นจนต่อมานะครับ คือทางราชบัณฑิตยสถานของวิทยาศาสตร์นะครับ แห่งฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งผลงานของเขานะครับมีชื่อเสียงเป็นที่น่าชื่นชมอย่างมากนะครับ 1 ปีต่อมาเฟอร์ดินอง แบร์ตุสได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์นะครับ ให้เป็นช่างนาฬิการะดับปรมาจารย์ตามคำสั่งของสภากษัตริย์นะฮะ อย่างไรก็ตามนะครับ จนกระทั่งปี 1760 นะครับ เบอร์สตูดก็ได้กล่าวถึงนาฬิกาเดินเรือนะครับ และเขาได้สร้างสำเร็จในปี 1761 นะครับ หรือปี 1761 นะครับ เช่นเดียวกับในอังกฤษนะครับ สมัยนั้นฝรั่งเศสก็เสนอรางวัลก้อนโตให้กับใครก็ตามนะครับ ที่สามารถระบุตำแหน่งตะวันออกและตะวันตกของเรือในทะเลได้อย่างแม่นยำนะครับ และเขาได้นำเสนอนาฬิกาเดินเรือหมายเลข 2 ถึงหมายเลข 3 นะครับ และในปี 1770 นะครับ เบอร์ตูได้รับตำแหน่งช่างซ่อมนาฬิกาประจำพระราชาหรือว่ากองทัพเรือนะครับ เขายังได้รับมอบหมายนาฬิกาลองจิจูด 20 เรือนหลังจากที่ผลงานก่อนหน้าของเขาได้ประสบความสำเร็จ 3 ปีต่อมา และเขาได้ตีพิมพ์ในหนังสือนะครับ ซึ่งหมายความว่าตำราเกี่ยวกับนาฬิกาเดินเรือนะครับ ซึ่งประกอบด้วยทฤษฎีการก่อสร้างและแรงงานของเครื่องจักรเหล่านี้นะครับ และก็มีวิธีการทดสอบเพื่อใช้ในการแก้ไขแผนที่เดินเรือและ การหาลองจิจูดในทะเลนะครับโดยอธิบายในองค์ประกอบทั้งหมดนี้เป็นการสร้างนาฬิกาเดินเรือนะครับแล้วก็ต่อมานะครับนาฬิกาก็อาจจะเป็นนาฬิกาที่ใช้พลังงานจากสปริงนะครับเพราะว่าอยู่บนเรือนั้นสปริงนั้นจะเคลื่อนที่ตลอดเวลาจากการเคลื่อนที่ของน้ำทะเลนะฮะนาฬิกาเหล่านี้ถูกนำไปใช้ในการเดินทางครั้งสำคัญอย่างเช่นจะเป็นภารกิจสำรวจของเจมส์คุกนะครับมาดูที่ภาพของการ service นาฬิกาเรือนนี้กันนะครับว่ามีรายละเอียดอย่างไรบ้างนะครับนาฬิกาเรือนนี้นั้นจะเป็นระบบไขลานนะครับแล้วก็ทำงานด้วยระบบ2เข็มครึ่งนะครับระบบ2เข็มครึ่งนั้นก็คือจะมีเข็มชั่วโมงนาทีนะครับแล้วก็จะมีเข็มวิที่สั้นนะครับแล้วก็จะอยู่ณตำแหน่ง6นาฬิกานะครับจะเป็นเข็มชุดเล็กนะครับที่มีหน้าปัดย่อยนะฮะและนาฬิกาเรือนนี้นั้นจะมีตัวเรือนที่เป็นทองคำ 18K นะฮะทั้งตัวเรือน Solid Gold นะฮะและนาฬิกาเรือนนี้นั้นเหมือนลูกค้าจะเป็นชาวต่างชาติซึ่งได้รับมรดกมานะฮะและส่งมาล้างเครื่องกับทาง Modify Watch Company Limited นะครับซึ่งทางลูกค้ายังไม่ทราบที่มาที่ไปนะครับว่านาฬิกานั้นเป็นอย่างไรนะครับแต่ที่แน่ๆนาฬิกาเรือนนี้มีหลักร้อยปีแน่นอนนะฮะและก็นาฬิกาเรือนนี้ได้ทำการล้างเครื่องแล้วก็ service ทุกชิ้นส่วนนะครับให้สะอาดหมดจดนะครับยันเส้นลานนะครับแล้วก็ทำการม้วนลานใหม่ประกอบเข้าด้วยกันรวมถึงการหยอดน้ำมันจักรนะครับเพื่อให้นาฬิกานั้นมีอายุการใช้งานที่ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับเราต้องหยอดน้ำมันจักรทุกชิ้นส่วนนะครับแล้วก็ประกอบกลับเข้าไปนะฮะให้เหมือนเดิมแล้วก็นาฬิกาเรือนนี้นั้นก็เสร็จสมบูรณ์นะครับพร้อมที่จะส่งงานกลับถึงมือลูกค้าแล้วนะครับแล้วก็ถ้าหากท่านใดนะครับสนใจที่จะมาใช้บริการ service นาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง Modify Watch Company Limited นะครับสามารถส่งงานมาทำได้ที่ทางช่องทาง Facebook Fanpage Modify Watch Company Limited แล้วก็อีกช่องทางนะครับจะเป็นช่องทางเว็บไซต์นะครับ www.modify-watch.com นะครับหรือสามารถนำนาฬิกาของท่านนะครับมา service ถึงที่ร้านได้ด้วยตัวเองนะครับพิกัดร้านจะอยู่ที่ถนนยานาวาตัดใหม่พระราม 3 นะครับก่อนจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube Instagram หรือว่า TikTok นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆรวมถึงเกร็ดความรู้และก็สาระดีๆเกี่ยวกับนาฬิกาที่นำมา service นะครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับสำหรับวันนี้เราลาไปก่อนสวัสดีครับ